ยนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ แต่พรุ่งนี้ ลงพื้นที่จริงเนี่ย นี่ซ้อมในห้องแอร์ก่อน เยี่ยมมาก ครับแล้วก็ดูความแน่นของ ด้านที่มันรัดด้านข้างเขาครับเป็นไงบ้างรัดไหม ถ้าเขาพูดได้ก็ถามเขา
รับไหมพี่แดงรับไหม
อ่า โอเคอันแรกลากก่อนนะครับ เท้าเท้าเท้าอยู่ไหนครับผู้ประสบเหตุเท้าอยู่ไหนครับ หนึ่งรอบครับกลับมาที่เดิมครับ
ลากลากลาก โอเคครับคุณหมอครับ
อ่าถึงจุดแล้วครับเดี๋ยวฮอจะมารับนะถึงฮอฮอจะมารับแล้ว ตุ๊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 มาแล้วครับเสียงฮอมาแล้วครับฮอจะมารับครับ